เดี๋ยววันนี้จะมา เดินน้ำยาแบบวิธีต่างๆนะครับ ให้มือใหม่ไปฝึกนะครับ เพราะว่า แต่ละคนน้ำหนักมือจะไม่เหมือนกันนะครับ เราดูวิธีไหนว่าเราเหมาะ กับวิธีนั้นเราก็ใช้ดูนะครับ ลองดูหลายๆวิธีนะครับ เพราะว่าแต่ละคนวิธีทำไม่เหมือนกันนะครับ น้ำหนักมือ เราปล่อยตัวหนีบเราปล่อยน้ำยาได้ไม่เหมือนกัน อันนี้แบบไม่ใช้ใบมีดนะครับ นี่ เอาฝาประกบแล้วก็เอาตัวหนีบหนีบไว้ด้านล่างนะครับ เสียบ เข็มเข้าไปครึ่งนึงนะครับ แล้วก็ ค่อยๆปล่อยน้ำยาไป นะครับ จะเห็นว่าน้ำยาวิ่งไปแล้วนะครับ ค่อยๆดึงเข็มออกนะครับ โฟกัสกล้องแป๊บนี้ พอเราปล่อยปุ๊บเราก็ไล่หนีบไปเลยนะครับ ไล่หนีบตัวหนีบไปเลย นี่ครับ แล้วเราก็ เอาตัวหนีบอันนี้ออกนะครับ เราก็แทงเข็มไปแล้วค่อยๆเติมครับ วิธีนี้เราต้องงัด ให้น้ำยามาประสานกันนิดนึงครับ ใช้เข็มนะครับงัด ใช้เข็มงัดฝาอย่างนี้นะครับ ให้ฝามันเงิง งัดกดเข็มลงล่าง ให้ฝามันเงิงครับ แล้วเราก็ปล่อยน้ำยาไป หรือจะใช้ใบมีดก็ได้นะครับ แล้วแต่ อันนี้ผมใช้เข็ม เป็นตัวงัด ไล่หนีบไปนะครับ นี่นะครับ วิธีเดินแบบ ไม่เสียบใบมีด เวลางัดนะครับ เวลาเสียบไปเรากดเข็มลงฝามันจะเงิงขึ้น น้ำยามันก็จะมาเชื่อมติดกันนะครับ ตรงพื้นที่สุดท้าย หรือบางคนเขาก็ จะใช้ มีดนะครับเป็นตัวงัด ถ้ามีดงัดก็เหมือนกันนะครับ กดมีดลงฝาจะเงิงครึ่งให้น้ำยามาต่อกัน วิธีนี้คือไม่ใส่ใบมีดนะครับ เดินน้ำยาแบบ1ใบมีดนะครับ ก็เอาใบมีดเสียบไว้ใต้ล่างนะครับ โอเค ตัวหนีบหนีบบนใบมีดนะครับ อย่าให้เลยไป นะครับ เราก็เสียบเข็มเข้าไปครึ่งนึงครับแล้วก็ปล่อยน้ำยา เอียงใช้น้ำยาไปไหนเราก็เอียงนะครับ ค่อยๆปล่อย จะเห็นว่าน้ำยาไปแล้วนะครับ แล้วค่อยๆดึงเข็มออกนะครับ น้ำยามันจะเต็ม ด้านบนแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆหนีบ ค่อยๆปล่อยน้ำหนักมือนะครับ เดี๋ยวมันจะปิ้นเข้าขอบพระ น้ำยามาถึงนี่แล้วครับนี่ <coughs> แล้วเราก็ค่อยๆเติมนะครับ ค่อยเติมแล้วก็เอียง ชิ้นงานไป โอเคนะครับ ขยับตัวหนีบเข้าไปนะครับ แล้วก็ไล่หนีบ อย่างนี้นี่ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราหนีบกิ๊บไปเดี๋ยวก็สนิทนั่นเองนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงมีดเสียบออก โอเคแค่นี้นะครับหนึ่งใบมีด จัดเรียงตัวหนีบให้ดีนะครับ นี่โอเคนะครับ นี่นะครับ เนี่ยตรงนี้ที่เรานั่นมันก็จะสนิทที่อย่างนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ต้องเคลียร์ทิ้ง นี่นะครับ โอเคนะครับหนึ่งใบมีดเสียบด้านล่าง วิธีเดินน้ำยาแบบใช้พู่กันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเอาใบมีดเสียบไว้ด้านล่างนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เอาตัวหนีบหนีบไว้บนใบมีดนะครับอย่าให้เกินใบมีด นี่ครับฝามันก็จะกระดกเราจะปิดได้อย่างนี้นะครับ โอเค วิธีเดินน้ำยาแบบใช้พู่กันครับ ผมแนะนำให้ตัดฝาให้แคบกว่าแกนนิดนึงนะครับ เพื่อเวลาเรา จุ่มให้ปล่อยน้ำยาด้วยพู่กันอ่ะ มันจะง่ายนะครับ ถ้าฝาเกินมามันจะปล่อยยากนิดนึงนะครับ ถ้าแบบนี้มันจะง่ายกว่า นี่นะครับเราจะใช้ ตัวนี้นิ้วโป้งกดไว้นะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยน้ำยาไปนะครับ จิ้มไป เอาน้ำยาเอาพู่กันปลายพู่กันจิ้มไปที่ฝานะครับ เดี๋ยวน้ำยามันจะซึมเข้าไป นะครับ ค่อยๆจิ้มไปนะครับ เห็นว่ามันจะซึมออกวิ่งไป แล้วก็ไล่หนีบไปนะครับ ไล่หนีบตั้งแต่ล่างขึ้นไป โอเค แล้วก็มาทำด้านนี้นะครับ สลับฝั่ง มาทำด้านข้างด้านนี้เนี่ยครับ พอเราปล่อยปุ๊บน้ำยามันจะซึมเข้าไปนะครับ แล้วเราก็หนีบนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือเฉพาะด้านบนแล้วนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ปล่อยน้ำยาเข้าไป น้ำยามันจะเต็มแล้วนะครับ แล้วก็ไล่หนีบเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ดึงน้ำยาออก ดึงใบมีดออก แล้วก็ จะแอมน้ำยาไปนะครับ น้ำยาก็จะวิ่งมาเต็มแล้วนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆหนีบ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดินแบบพู่กัน เดินแบบสามใบมีดนะครับ ประกบฝาให้เรียบร้อย แล้วก็เอาใบมีดเสียบล่าง หนึ่งใบมีดนะครับ เสียบด้านข้าง เสียบแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวหนีบหนีบเหมือนกันนะครับ ถ้าสามใบมีดเราก็จะเสียบด้านข้าง เป็นสามมุมอย่างนี้นะครับ นี่ครับสามใบมีด มันจะทำให้ฝากับแกนจะมีพื้นที่ว่าง ให้น้ำยาวิ่งได้สะดวกนะครับ มันก็จะเดินง่าย ก็เหมือนเดิมครับ เสียบไปครึ่งนึง จะให้ไปทางไหนเราก็เอียงนะครับ พอเดินแล้วเราก็ค่อยขยับ พอขยับปุ๊บเราก็ค่อยดึงใบมีดนะครับ โอเค เราเติมได้นะครับ แหย่เข็มเป็นนิดนึงก็เติมก็จะมาเต็มแล้ว แล้วเราก็ค่อยๆขยับ พวกด้านนี้เราก็ไล่หนีบไปเลยนะครับ ขยับตัวหนีบไปแล้วค่อยๆดึง ค่อยๆดึงนะครับ นี่นะครับ มันจะเดินทีเดียวไม่ต้องงัดซ่อมนะครับ นี่นะครับ น้ำยาจะเต็มชิดขอบ เราไม่ต้องงัดซ่อมนะครับ เดินน้ำยาแบบ2ใบมีดนะครับ ประกบฝาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เอาใบมีด เสียบด้านข้างนะครับ โอเค แล้วก็เอาตัวหนีบหนีบไว้ เสียบใบมีดให้ห่างออกมาจากขอบฝาประมาณ3มิลนะครับ เสียบสองข้างนะครับสองใบมีด ก็เอาหนีบตัวหนีบหนีบไว้ ตัวหนีบหนีบอย่าให้เกินใบมีดออกมานะครับ อันนี้ ก็ เสียบเข็มไป ประมาณครึ่งนึงนะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อย จะให้น้ำยาไปทางไหนเราก็เอียงไปนะครับ มาทางนี้แล้วก็เอียงมา เห็นครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเวลาเราหนีบปุ๊บเดี๋ยวเขาจะเต็มเลยนะครับ เพราะตอนนี้มีใบมีดคั่นระหว่างแกนกับฝาอยู่ ค่อยๆปล่อยน้ำหนักมือครับเนี่ยเขาจะไล่ออกมาเองอากาศจะไล่ออกมาเอง ตัวนี้ก็น้ำยามายันนี่แล้วนะครับ เราค่อยๆขยับตัวหนีบเข้าไปให้ชิดขอบนะครับ ทั้งสองข้างเลยโอเค แล้วก็ปล่อย ที่เหลือนะครับเติมให้เต็ม วิธีนี้จะไม่ต้องงัดซ่อมนะครับเนี่ยน้ำยาเต็มแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆหนีบไปนะครับ ค่อยๆดึงใบมีดออก นี่นะครับ แล้วก็หนีบตัวหนีบให้ดีนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับเดินแบบสองใบมีด น้ำยาเต็มแล้วก็ไม่มีฟอง ที่เดินน้ำยาฝาหลังนะครับมือใหม่มันจะมีปัญหา จะมีอากาศดันออกนะครับ มาดูวิธีนะครับ อันนี้ผมจะเดินแบบใบมีดคู่นะครับ สองใบมีด เสียบไว้เหมือนเดินฝาหน้านะครับ เดี๋ยวมันจะมีตรงท้ายนิดนึงตอนน้ำยาดันออกนะครับ แป๊บนะครับยังไม่ได้เปิดน้ำยา สักครู่ โอเค เสียบไปมิเสียบเข็มไปครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ค่อยๆปล่อย เอียงให้ด้านทางด้านที่เราปล่อยน้ำยาต่ำลงนะครับ เพื่อให้น้ำยามันไหลลงมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็หนีบด้านที่เราปล่อยน้ำยาก่อนนะครับ โอเค น้ำยามันจะมาถึงนี่แล้วนะครับ เนี่ยไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับเนี่ย สองข้างนะครับ แล้วก็ขยับ ตัวนี้เข้าไปนะครับเนี่ยน้ำยามาถึงนี่แล้ว เดี๋ยวเราเติมให้ถึงขอบก่อน โอเค ขยับเข้ามา นี่ครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาช่วงที่รอยต่อน้ำยานะครับ เนี่ยมันจะมีอากาศดันออก ให้เราค่อยๆปล่อย ให้มันเหลือช่องว่าง นี่นะครับมันจะเหลือช่องว่าง ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ มันจะเหลือช่องว่างน้ำยายังไม่ติดกันนะครับเนี่ยประมาณ มิลถึง2 มิลนะครับ ปล่อยไว้สักพักก่อนให้อากาศมันดันออกแล้วเราก็เติมไปนะครับปล่อยเติมไป เดี๋ยวมันจะดูดไปเองนะครับเหมือนงานเลนเนี่ยมัน แค่นี้มันก็ น้ำยาจะไม่ดันออกแล้วนะครับ แล้วเราก็ไล่หนีบไป โอเค จับตัวนี้ให้ดีนะครับ นี่นะครับ น้ำยาไม่เต็มเราก็เติมนิดนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับฝาหลัง เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นช่วงอากาศดันออกมันก็จะไม่ดันแล้วนะครับ น้ำยาไม่เต็มขอบข้างนอกนี่ไม่มีปัญหานะเพราะว่าเราจะแต่งเดี๋ยวเราก็ต้องเจียทิ้งนะครับ ไม่ต้องไปงัดซ่อมให้เสียเวลานะครับ หรือใคร อยากจะเติมก็ได้นะครับแล้วแต่ นี่นะครับฝาหลัง โอเคนะครับ